จะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอะค่ะมาถูกทางหรือเปล่านะคะ วิธีที่จะรู้ได้ก็คือให้ถามหัวใจตัวเองว่าคุณเนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขหรือเปล่ากับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ หรือกับทางที่คุณกำลังเดิน ถ้าคุณทำมันด้วยความสุข ถ้าคุณรู้สึกมีความสุข แปลว่าคุณมาถูกทางแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่ามันจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันคือความสุขของคุณนะคะ คุณก็จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะคะ แล้วก็ครูเกรซอยากฝากอีกหนึ่งวิธีที่คนที่กำลังสร้างทางเดินของตัวเองนะคะ บริหารจัดการการเงินให้ดีนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกัน ไม่แพ้กับความรักในสิ่งที่คุณทำนะคะ ไม่แพ้กับการมีความสุขในสิ่งที่คุณกำลังทำ เพราะสิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ย ก้าวไปข้างหน้าได้นะคะ การบริหารจัดการการเงินที่ดีเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นเฉพาะคนที่ไม่มีเงินนะ ในระดับของคนที่มีเงินมาก ก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าธุรกิจของคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ไม่ว่าตอนนี้ธุรกิจของคุณจะใหญ่มากแค่ไหนนะคะ ถ้าคุณบริหารจัดการเงินไม่ดีนะคะ มันจะย้อนกลับมาทำให้คุณเนี่ยคิดมากในเรื่องของการเงิน แล้วก็คิดซ้ำๆตลอดเวลาในเรื่องของการเงินสมองมันจะบล็อก จะทำให้คุณเนี่ย ไม่มีสมดุลในการที่จะทำในสิ่งที่คุณรัก แล้วก็ขาดความสงบใจในการคิดให้เที่ยง เพราะว่าเอาเวลาไปคิดเฉพาะเรื่องเงินอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารจัดการการเงินให้ดีนะคะ ให้โฟลว์นะคะในธุรกิจก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ